ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับล็อกกิ๊กเนาะค่ะ มาช่วงค่ำๆ แต่ว่าบรรยากาศภาพเป็นตอนกลางวันเนาะค่ะ <laughs> ล็อกกิ๊กมีเวลาก็คือหลังเลิกงานเนาะค่ะ ตามสัญญาค่ะ เลขของเลขมีที่มาเนาะ แฟนคลับเพิ่นขอแนวทางของเลขมีที่มามา มื้อนี้อั่นล็อกกิ๊กอั่นอัดคลิปไว้บ่ทันเนาะค่ะ เลยเลยบ่ได้ลงให้พ่อแม่พี่น้องที่ที่เรียกร้องเข้ามาเนาะ แฟนคลับ เอฟ ซี ของเลขมีที่มาเพิ่นกะล็อกกิ๊กก็กราบขอโทษขออภัยเนาะค่ะ ในความล่าช้าแล้วก็อาจจะบ่สะดวกปานใดกะขอบคุณเนาะค่ะที่เข้ามาคอมเมนต์ จะได้รู้ว่าโอ้ เอฟ ซี รอคอยเลขมีที่มาอยู่เนาะค่ะ แล้วก็ยังเข้ามาติดตามทางช่องล็อกกิ๊กนะคะกราบขอบพระคุณมากๆค่ะ ดีใจหลายค่ะที่ เอฟ ซี เข้ามาคอมเมนต์มาพูดคุยกันเนาะค่ะ ค่ะ แนวทางเลขเลขทุกตัวเนาะค่ะ เอามาเป็นแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเนาะค่ะ เลขก็มีเข้ามีหลุดกะกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกเซียนเนาะค่ะ ที่เลขอาจจะบ่เข้าบ่หลุดบ่ปัง แต่ว่าก็สิมีเข้าตัววิ่งตัวรูดอิหยังเนาะ เอฟ ซี แต่ละคนของแต่ละเซียนเพิ่นก็พอสิติดตามกันรู้ใจกันแล้วเนาะว่าจับจุดของเซียนแต่ละคน ซั้นเพิ่นบ่เรียกร้องมาเนาะค่ะ กะก่อนอื่นกะกราบขอบพระคุณอีกครั้งเนาะค่ะ ที่เข้ามาติดตามทางช่องล็อกกิ๊กช่องน้องใหม่ช่องน้อยๆกราบเป็นกำลังแรงใจแรงเชียร์ให้ล็อกกิ๊กเนาะค่ะเนาะกราบขอบพระคุณที่เข้ามาคอมเมนต์ <laughs> สำหรับลาวพัฒนาวันจันทร์ที่ผ่านมาเนาะ อัน เอฟ ซี ก็น่ารักเนาะคอมเมนต์มาบ่หลายโตดอกค่ะบ่หลายโตดอกหกหกคู่หนึ่งไปกลับสิบสองว่าซั่น <laughs> ล็อกกิ๊กอ่านแล้วล็อกกิ๊กก็หัวอยู่ผู้เดียว ถือว่าเป็นการคอมเมนต์ที่น่ารักเนาะค่ะ คิดบวกไว้มีความสุขไว้เนาะค่ะเทิงอยากหัวเนาะค่ะ บัดสิว่าอั่นหกคู่หนึ่งดอก <laughs> หกคู่หนึ่งดอก ไปกลับสิบสองว่าซั่น เป็นอีกคอนเทนต์หนึ่งเนาะค่ะ <laughs> น่ารักดีก็ขอกราบขอบพระคุณเนาะค่ะ ที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็ก็มาเว้าสู่กันฟังพอได้หัวเนาะค่ะ มันก็แม่นอีหลีล่ะค่ะบ่หลายดอกหกคู่หนึ่งไปกลับก็สิบสอง <laughs> เอาใหม่เนาะค่ะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาของเลขมีที่มาเนาะค่ะมื้อนี้มาลงช้าแหน่กราบขอโทษขออภัยอีกครั้งเนาะค่ะสำหรับ เอฟ ซี ที่รอคอยของเลขมีที่มาเพิ่นให้มาแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามตัวเลขแนวทางของลาวพัฒนาของเลขมีที่มาเนาะค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นแนวทางตัวเลขของเลขมีที่มาเนาะค่ะ แนวทางลาวพัฒนาของเลขมีที่มาเนาะ เป็นงวดวันมื้อวันจันทร์เนาะค่ะ วันจันทร์ที่ผ่านมา ของเพิ่นก็บ่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะเนาะค่ะ เพิ่นตัวเน้นเพิ่นก็เน้นให้เจ็ดศูนย์ผัดดันไปออกเจ็ดสามเนาะค่ะ แต่ส่วนตัววิ่งเพิ่นเนาะค่ะ ตัววิ่ง คันผู้ใดเป็นแฟนคลับติดตามเพิ่นอยู่แล้วเนาะค่ะ อาจจะได้ทั้งวิ่งเนาะ แล้วก็ เอฟ ซี ทางอุบลเนาะค่ะ เอฟ ซี ทางอุบลของเลขมีที่มาถ้ามีก็ก็อาจจะเข้าจะปังเลยเนาะ สองตัวข้างหน้าเพิ่นนั่นจะเป็นตัวล่างเนาะค่ะ เจ็ดแปดของเพิ่นกับตัวเน้นตัวเจาะ แบบบ่ต้องกลับเลยเนาะค่ะ ไปออกทางอุบล กะบ่เป็นหยังเนาะค่ะสำหรับ เอฟ ซี ของเลขมีที่มาอาจจะบ่เข้าบ่ปังบ่ตรงบ่ตัวเน้นตัวเจาะอย่างชัดเจนเนาะกะกราบขอโทษขออภัยเนาะค่ะ ที่เลขบ่เข้าบ่ปังกะอย่างน้อยก็ตัววิ่งเนาะค่ะ ตัววิ่งตัวรูดของเพิ่นเข้าเนาะค่ะเนาะ กะเป็นกำลังแรงใจให้เพิ่นมีแนวทางมาวางทางช่องของล็อกกิ๊กคือเก่าเนาะค่ะเนาะ กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทั้งหลายเนาะค่ะ ที่เป็นแฟนคลับเพิ่นแล้วก็แฟนคลับทางช่องล็อกกิ๊กที่รอติดตามอยู่กะกราบขอบพระคุณอีกครั้ง ตัวเลขมันก็เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะ มีเข้ามีหลุด อาจจะหลุดบ้าง บ้าง เข้าบ้างกะกราบขอโทษขออภัยเนาะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกันเลยค่ะ เพราะว่าเพิ่นให้มาต่องวดวันพุธนี้เนาะค่ะ มื้ออื่น สองทุ่มครึ่ง ตัวเลขแนวทางของลาวพัฒนาเป็นของเลขมีที่มาเอาค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะพี่น้อง พี่น้อง เอฟ ซี ของเลขมีที่มาที่รอคอยอยู่ ที่ติดตามเพิ่นเนาะค่ะ เลขมีที่มาลาวพัฒนานะคะ วิ่งรูดมีเก้ากับศูนย์ สองตัวหกหาง ก็จะมีเก้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง เก้าสอง ศูนย์สอง เก้าสาม ศูนย์สาม ตัวเบิ้ลเนาะค่ะ มีเก้าเก้ากับศูนย์ศูนย์ สามตัวสี่หาง เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์สอง เก้าศูนย์สาม แล้วก็เก้าเก้าศูนย์เนาะค่ะ งวดวันพุธที่จะถึงนี้เนาะค่ะ มื้ออื่น สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะค่ะ ลาวพัฒนา แนวทางของเลขมีที่มาเนาะค่ะ ขอให้เฮงเฮงปังปัง เข้าตัวเน้นตัวเจาะ ตัววิ่งก็ให้ปัง ตัวเน้นตัวเจาะก็ให้เฮงเนาะค่ะ สำหรับ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะค่ะ ที่เข้ามาติดตามทางช่องล็อกกิ๊กก็กราบขอบพระคุณอีกครั้ง แล้วก็กราบขอบพระคุณที่ติดตามทางเลขมีที่มาแฟนคลับของเพิ่นเนาะ แล้วก็ติดตามทางช่องล็อกกิ๊กช่องน้องใหม่เนาะค่ะ ที่ได้มาจากทางมาดามแน่แนะนำมาเนาะค่ะ บางคนเพิ่นก็ว่าติดตามนานแล้วค่ะ มาดาม มาดาม มาจากช่องมาดามเนี่ยเนาะค่ะก็กราบขอบพระคุณอีกครั้งเนาะค่ะ ที่อุปอุปถัมภ์ในการเบิ่งชมช่องของล็อกกิ๊กเนาะ แนวทางตัวเลขกะ มาจากมาดามอะค่ะ เป็นสื่อกลาง ขอมาให้วางแนวทางทางช่องล็อกกิ๊กเนาะ พอได้มีแนวเว้ากับ เอฟ ซี <laughs> พอได้มีแนวเว้าแนวจากับ เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี เข้ามาพูดคุยกันได้เนาะค่ะ มีหยังก็ตักเตือนได้ค่ะ อาจจะลงอิหยังผิดพลาดไปตัวเลข วันที่ เดือน หรือว่าพิมพ์ผิดพิมพ์ถูก เว้าบ่ถูก เว้าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัย แล้วก็น้อมรับเนาะค่ะ กับคำติชมของ เอฟ ซี หลายๆท่านเนาะค่ะ ที่ติดตาม แล้วก็เป็นแฟนคลับของแต่ละเซียนเนาะค่ะ จั่งใดล็อกกิ๊กก็ดีใจเนาะค่ะ ที่มีทั้งแฟนคลับทางของมาดาม แล้วก็เลขมีที่มาเซียนหนุ่มแน่ ของของเซียนหลายๆคนแน่เข้ามาติดตาม เพราะว่า ให้โอกาสเนาะค่ะ ติดตามทางช่องล็อกกิ๊กกะมื้อนี้เนาะค่ะ ตัวเลขคือเก่าค่ะ มีเข้ามีหลุดกะกราบขอโทษขออภัยไว้ก่อนเนาะค่ะ อาจจะบ่เข้าบ่ปังก็อย่าว่ากันเนาะค่ะ แล้วก็แนวทาง เป็นแค่ตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ อาจจะมีเข้ามีหลุดกะกราบขอโทษขออภัยอีกคือเก่าเอาแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ แล้วคลิปหน้าเฮามาเจอกันใหม่เนาะค่ะ มื้อนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องโชคดีโชคหมานเด้อมื้ออื่น สองทุ่มครึ่งลาวพัฒนา เอาแนวทางของเลขมีที่มาไปเบิ่งกันเด้อค่ะ กะคลิปนี้กะขอบคุณค่ะ